วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง ปืน อัดลมนะครับ อัดลมยาวเบอร์2ซึ่งได้มานานแล้วครับ เพิ่งมีเวลา ในกล่องก็จะเป็น กล่องเคส อย่างดีครับ เคสกันกระแทก Made in Sweden เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ พอดีผมติดกล้องไว้ ซื้อกล้องมาติดไว้เรียบร้อย แล้วก็ปรับปืนไว้เรียบร้อย วันนี้เพิ่งมีเวลามาแนะนำ ข้างในก็จะมีปืน ผมติดกล้องไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีคู่มือ และสิ่งที่แถมก็จะเป็นแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีน แล้วก็ทางร้านก็จะแถม ลูกปืนเบอร์2มาให้1กล่อง อันนี้จะเป็น ท่อลดเสียงนะครับ ไม่ใช่ท่อเก็บเสียง มันมากับโรงงานนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย มาพร้อมกับ โรงงาน อันนี้แมกกาซีนเบอร์2ขนาด .22 ในทางร้านเขาแถมให้ครับ เบอร์2แล้วก็จะมีคู่มือเอกสารคู่มืออยู่ในกล่อง อ่านดีๆนะครับ คู่มือ อันนี้เป็นเป้าครับ เป้าอันนี้ซื้อเอง แล้วก็ใบอนุญาตป.4 ส่วนรายละเอียดใน คู่มือก็อ่านดีๆศึกษาดีนะครับ เพราะว่าต้องใช้ให้ถูกต้อง ส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับ เราต้องแปล อันนี้ไม่ยาก อันนี้เป็นเกจวัดครับ เกจวัดลมในถัง เต็มที่ก็ 250 บาร์ ส่วนนั้นเป็นวาล์ว แล้วก็จะมี regulator ตัวที่1นะครับ มีเกจมาให้อย่างดี แล้วก็ regulator ตัวที่2 เกจก็ให้อย่างดีครับ สวยงาม ส่วนรายละเอียดในการตั้งเนี่ยผม กำลังปรับจูนเรื่อยๆครับ กำลังหาความชำนาญ ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้คร่าวๆครับ เป็นในการปรับปืน เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปครับ